สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง aimaem Sukjai นะคะ สำหรับวันนี้ก็ยังพาไปเก็บเห็ด Hen of the Wood หรือเห็ดแม่ไก่ เชิญชมค่ะ มาเด้อค่ะ เบิ่งก่อนว่าคนเตะเพิ่นมา คือเพิ่นมาขึ้นนำหนทาง โอ้ เพิ่นมาขึ้นอยู่นี่ตั๊วค่ะเนี่ย เนี่ย ตัดก่อนเด้อค่ะบาดนี้ น้องเธอไปดู สิตัดให้เหลือติดไว้ โอ้ย คือเก่าอีกแล้วค่ะ ซั่นกะเอาอันนี้ไว้ซะ แต่คนสิมาเตะนี่ติค่ะ พุ้นน่ะ ช่วงนี้ดี เห็นบ่เปื้อน อยากเห็นกอใหญ่ๆ ท่อกะปอมแน่ค่ะ อันนี้เพิ่นยังสิบานออกอีกอยู่เด้เนี่ยค่ะ เพิ่นจะบานขนาดนี้ เนี่ย ย้านแต่คนมาเตะเท่านั้นล่ะค่ะ เห็นว่าอันกับใบไม้สีคือกัน บัดนี้มีดอกน้อยๆ อยู่นี่นำนี่ค่ะ เนี่ย เนี่ย เอาใส่ละ เนี่ยค่ะ เนี่ย มันสิจำบ่ได้นี่แล้ว ป่านนี้ยังจำทางบ่ได้เด้อค่ะ โอ้ ดีใจ อ่อนอยู่ค่ะ มาอยู่หนทางคนสิเตะเพิ่นนี่แล้วค่ะเนี่ย ย้านคนมาเตะเด้ค่ะ เพราะว่าจั่งใดคนมาเตะแน่นอนค่ะ นี่เอาไว้แค่นี้ค่ะ เสียดายตัว แนวหายากนี่ จั่งแม่นดีใจหลายค่ะ มาพ้อแม่ไก่ตัวใหญ่ เป็นดอกแรกที่ใหญ่ที่สุดของปีนี้ค่ะ อันนี้บ่แม่นฮอยคนเฮ็ดเด้อค่ะ แสดงว่ามีสัตว์มาแหน โอ๊ย เนี่ยเพิ่นใหญ่เต็มที่แล้วเด้อค่ะ โอ้ ย่างหลงทาง หลงทางนี่ก็ดีคือกันได้มาพ้อเห็ด เนี่ยค่ะ เพิ่นใหญ่เต็มที่แล้ว โอ้ ดีใจหลาย เห็ดเฮนเนี่ย Hen of the Wood เนี่ย เพิ่นสิเกิดอยู่เหง้า ส่วนมากจะอยู่เหง้าโอ๊กค่ะ อันนี้ใบโอ๊กเด้อค่ะ นี่ เนี่ย คนอยู่เมืองหนาวเพิ่นจะฮู้ อันนี้เป็นใบโอ๊ก แล้วก็มักพ้ออยู่ใต้ต้นเมเปิ้ลนำเด้ จะพ้ออยู่ต้น ส่วนมากจะอยู่เหง้าโอ๊ก แล้วก็บางเทื่อก็ไปพ้อเพิ่นอยู่ใต้เหง้าเมเปิ้ล เพิ่นน่ะค่ะ อันนี้เป็นต้นโอ๊กค่ะ พุ้นน่ะ ส่วนอันนั้นเป็นต้น อันนั้นเป็นเมเปิลเด้อค่ะนะ อยู่ข้างๆ น่ะ โอ้ บ่แม่น เป็นต้นทิวลิปทรี ส่วนอันนี้เป็นบิงบ่เนาะ เนี่ยเป็นโอ๊กค่ะ โอ้ย งามหลายเหง้าเนี่ย แต่หม่องนี้เพิ่นแหว่งไป แสดงว่าสัตว์คาบไปกินจั่งซี้ล่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ใหญ่นะค่ะนี่ ใหญ่ประมาณกะปอมน้อยค่ะ ก่อนสิตัดกะเบิ่งเพิ่นซะก่อน เนี่ย เบิ่งดอกเพิ่น แล้วก็สะอาด เห็นบ่นะคะ สะอาดหลาย เพราะว่าฝนบ่ตก แต่ว่าเย็นเย็นเด้ จับนี่ เย็นขนาดเลยเนี่ย คือจั่ง black staining คือจั่งเห็ดเนื้อไก่ฉีก คือคัก เห็นบ่นะคะ บ่แม่นอีหลีนี่ บ่แม่นอีหลีนี่ เพิ่นไปเห็น black staining นี่ เพิ่นดีใจว่าเป็นเฮน บ่แม่นนะคะ เฮนจะบ่ ส่วนมากเฮนน่ะ เขาจะเกิดประมาณช่วงนี้ล่ะค่ะ กลางๆ สิงหา กลางๆ กันยา ส่วน black staining เนื้อไก่ฉีกนั่นเพิ่นจะเกิดช่วงก่อนกันยาค่ะ เนี่ย โอ้ งาม พุ้นน่ะ ข้างหลังขาว ในที่สุดก็มาพ้อเฮนค่ะ Hen of the Wood เห็ดแม่ไก่ เป็นดอกใหญ่ดอกแรกของปีนี้ที่เห็นค่ะ แล้วก็บานเต็มที่แล้ว คันบ่ตัดมื้อนี้เพิ่นสิเน่า บ่แม่นเน่า เพิ่นก็จะอยู่ไปอีกได้ คิดว่าเป็นอีก 2 อาทิตย์พุ้น แต่ว่าหนอนสิมากิน หนอนคือขี้ไก่ขางนะคะ น่ะค่ะ งามหลาย ตัดก่อนเด้อค่ะ บาดเนี่ย โอ้ ต้องหาหม่องฮาก เอาอันนี้ออกก่อนค่ะ อันนี้หลุดอยู่แล้ว พวกสงสัยกวางมาแหนค่ะ เพิ่นมีไม้ค้ำเด้นี่ ไม้ค้ำอยู่ค่ะ บ่แม่นลีลาเด้อค่ะ เพราะว่ามันต้องเบิ่ง ต้องจะตัดบ่ให้ออกไปเบิดคู่ดอกอะค่ะ พุ้นน่ะ กอใหญ่ พุ้นน่ะ สูงขนาดนี้ กว้างขนาดนี้ ความเลิกนะคะ มีดเพิ่นเอามีดเนาะ เอาฟ้าวเด้อค่ะ ดึงอันนี้ออกก่อน คันเอามีดน้อยมาตัดเห็นนี่ต้องเอามีดยาวยาวเป็นศอกเลยค่ะ เพราะว่า เบิ่งดู เอาฟ้าวเด้อค่ะ เอาไม้อันนี้ออกก่อน เดี๋ยวโทรศัพท์จะคว่ำ นี่นะ ใดเนาะบาดนี้ ฟ้าวเด้อค่ะ มันหา คันงัดนี่ก็ง่ายแล้ว งัดออกเป็นกอนี่ง่ายขนาด แต่อันนี้จะบ่งัด จะปาดเอา เนี่ย โอ้ เสือ นั่นค่ะ เนี่ยค่ะ เหลือไว้คอทอนี่ ตัดแบบถูกต้อง เนี่ย พู้นน่ะ เห็นนี่จะบ่มีพิษ บ่มีที่เป็นคู่แฝดที่ว่าเป็นพิษบ่มีนะคะ เห็นน่ะ อันนั้นคือกัน Chicken of the Wood นั่นก็คือกัน อ๋อ Chicken of the Wood นั่น หาลางคนบ่ Chicken of the Wood นี่ก็จะบ่มีคู่แฝด แต่ว่า Chanterelle น่ะ เห็ดมันปูน่ะจะมี บางคนเนี่ยไปเห็นว่า Jack-o'-lantern <laughs> ฝรั่งเวลาเว้าเขาจะเว้ารวบเป็นคือแจ็คกะลีนน่ะค่ะ อันนั้นน่ะเป็นเห็ดส้มพิษน่ะ อันนั้นน่ะเป็น บางคนน่ะนึกว่าเป็นเห็ดมันปู ตัดอันนี้ออกก่อนเด้อค่ะ อุ้ย พู้นน่ะ บ่แม่นดอกนี่นะคะ พู้นน่ะ งามหลาย เบิ่งดู เฮ้ย แม่นกวางแหนไปแล้วก็งามอยู่ค่ะ เบิ่งใกล้ๆโลดเนี่ย พู้นน่ะ โอ้ ธรรมชาติดีใจคัก ว่าจะเฉือนหม่องนี้ออกซั่นเด้ เดี๋ยวนี้ค่ะ นั่นเห็นบ่ นั่น ยังเห็น โอ้ โอ้ยเนาะ เนี่ยยังเห็นฮอยหนอนนั่นนะคะ เนี่ย นี่ ฮอยหนอนเห็นบ่น่ะ คันแม่นบ่ทันฟ้าวมาตัด หนอนสิไชไปหลายเลย น่ะค่ะ เห็นบ่น่ะ เป็นจุดน้ำตาลน่ะ หนอนค่ะ อันนี้คันเอาไปขายนะคะ เนี่ย แฮ่งเกิดจากธรรมชาติซ้ำเนี่ย คันเอาไปขายเนี่ยได้บ่ต่ำกว่า คิดว่าบ่ต่ำกว่า 50 เหรียญเด้ค่ะเนี่ย บ่แม่นถูกๆนะ อันนี้ก็ประมาณ โห หนักเติบ ประมาณจักพาวล่ะ ประมาณ 3 พาวพู้นเด้อค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เฮน ในที่สุดมื้อนี้ก็ได้เฮนใหญ่ ใหญ่สมบูรณ์เลยค่ะนี่ อันคำพอดี คำพอดีเก็บเลยเนี่ย พุ้นนะคะ เนี่ย ช่วงนี้เพิ่น คันเพิ่นเฒ่าเติบ จะบ่มีกลิ่นหอมเด้ค่ะ เป็นกลิ่นแบบบอกบ่ถูกค่ะ โอ้ ดีหลาย งามหลาย <laughs> ในที่สุดก็ย่างหาเพิ่นจนเห็นค่ะ ดีใจเด้นี่ ผู้ใดเห็นเฮนผู้นั้นก็ต้องมักเฮนค่ะ เพราะว่าเพิ่นงามอีหลี แล้วก็ โอ้ ปีหนึ่งพ้อเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ เฮนน่ะ เฮ้ย ดีใจหลาย หลงทางแต่ว่ามาพ้อเพิ่นนี่ดีใจคักค่ะ คันแม่นมีหม่องแม่นบ่คะ มีห้องว่างน่ะ เอาเพิ่นวางไว้ แห้งอยู่เด้อค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือเห็ดแม่ไก่เทา หรือ Hen of the Wood ที่เก็บมาส่วนหนึ่งก็ต้องฉีกเป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็เอามาผึ่งให้แห้ง ไม่ได้ให้โดนแดดนะคะ วางไว้ในที่ที่มีแสงสว่าง ไม่เป็นที่มืดค่ะ แล้วเห็ดก็จะแห้งเร็ว ไม่เป็นรา นี่ค่ะ ลักษณะที่แห้ง เก็บได้นานด้วย ต้องให้แห้งจริงๆ นะคะ น้ำหนักจะเบา ให้แห้งจริงๆ แล้วก็ค่อยเก็บใส่ แนะนำให้เก็บใส่ถุงกระดาษ แต่นี่ยังไม่ใส่ถุงกระดาษเลย ก็ยังอยู่ในกล่องเปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ นี่ตากไว้ตั้งแต่เดือนไหนเนี่ย จำไม่ได้แล้วค่ะ ประมาณเดือนตุลา โห นี่หลายเดือนแล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลา วิธีใช้ก็คือให้นำไปแช่น้ำสัก 2 ชั่วโมง ไม่ถึง 2 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ เขาก็จะคืนตัวเหมือนกับเห็ดสดเลย อร่อย เห็ด Hen of the Wood หรือเห็ดแม่ไก่เทาเนี่ย เป็นเห็ดที่มีรสชาติอร่อยมากๆ จะนำไปแกงหรือนำไปผัด นำไปทำซุปเหมือนซุปหน่อไม้ยังได้เลย อร่อยจริงๆ นะคะ แล้วก็เก็บได้นาน ที่ต้องมาฉีกแห้งแบบนี้ เพราะว่าถ้าหากเอาไปต้มแล้วเก็บไว้ในช่องแช่แข็ง มันจะไม่อร่อยเท่ากับตากแห้งแล้วก็เอาไปแช่น้ำก่อนที่จะนำไปประกอบอาหารนะคะ อันนี้คงแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ดูสิคะ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่ตากไว้ปีนี้ประมาณ คือปี 2019 นี้นะคะ ประมาณ 6-7 กล่องนี้ค่ะ ที่ได้เยอะที่สุดคงจำได้เป็นแม่ไก่เทากอใหญ่ๆ นะคะ ที่กอใหญ่มากเกือบ 5-6 กิโลนั่นแหละค่ะ แบ่งให้พี่เขาไปด้วยแล้วก็เอามาฉีก นอกจากนั้นก็ฉีกเป็นเส้นๆ เส้นแล้วเข้าตู้เย็นเอาไว้เกือบ 4 เดือน เชื่อไหมคะ ที่ฉีกเป็นเส้นๆ เข้าในช่องธรรมดาในตู้เย็นน่ะ ไม่มีราเลย อันนี้คือ เห็ด Hen of the Wood นะคะ ขอแถมหน่อยนึง อันนี้คือ Birch Polypore เห็ดยาฆ่าเชื้อ นี่แห้งเร็วมากเลย เบาเบาแห้งแล้วจะมีน้ำหนักเบา อันนี้จะเอาไปทำอาหารไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะมีรสขม จะนำเข้าไปต้มดื่มเวลาที่มีอาการท้องร่วง ชะงักเลยแล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็ในช่วงที่มีอาการระคายคอ คล้ายกับเราติดเชื้อมาค่ะ ก็จะต้มเห็ดนี้ อันนี้แถมไม่ได้เกี่ยวกับเห็ด Hen of the Wood นะคะ นี่ต่างหากที่เป็น Hen of the Wood คิดว่าปี 2020 นี่ค่ะ ก็จะเริ่มเก็บ Hen of the Wood นี่ราวๆ เดือนกันยา ปลายๆ กันยาเขาก็จะเกิดมาแล้ว ขอให้ออกมาเยอะๆ ปีนี้ค่ะ ปี 2020 นี่ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ